กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะวันนี้นะคะมาพบกับน้ำแล้วนะคะวันนี้น้ำเอาสูตรดีๆมาฝากพี่ๆนะคะสูตรนะคะฟัน2ตัวนะคะสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นเพจนะคะเพจเจ๊น้ำพารวยนะคะลงแนวทางต่างๆให้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปใช้กันนะคะก็เทสก่อนนะคะ 3-4 รอบพี่ๆค่อยนำไปเล่นนะคะหรือว่าสูตรนี้ไม่เข้าก็สามารถกลับไปดูสูตรเดิมนำสูตรเดิมมาใช้ได้นะคะหรือใครที่เกียจคิดนะคะก็มีกลุ่มแนวทางให้นะคะกลุ่มแนวทางนะคะวางตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะหรือใครมีแนวทางดีๆเจ๋งๆก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะคะเพราะมีกิจกรรมในกลุ่มแน่นอนนะคะ มารอบแรกเลยนะคะน้ำใช้ผลของค่ายไร้นะคะหรือค่ายทองนั่นเองนะคะ รอบแรกนะคะใช้รอบที่38นะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะก็คือการใช้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้นะคะจะได้เด่นๆเนาะ วิธีการก็คือใช้นะคะร้อยบนนะคะร้อยบน คูณ กับ10บนนะคะ ร้อยบนนำมาคูณกันนะคะ คูณจากนั้นนะคะ ลดลง1เข้าใจไหมเอ่ยมาไม่เข้าใจเดี๋ยวนะมาทำให้ดูนะคะ ใช้2คูณกับ8นะคะ2คูณ8เป็น16เราใช้หลักหน่วยนะคะก็คือ6แล้วลดลงไป5เห็นไหมลด1เห็นไหมใช้ตัวมันนะคะแล้วก็ลดลงไป1ก็คือ6กับ5นะคะ เรามาดูรอบที่39นะคะรอบที่39ที่เรานำไปเล่นเนี้ยผลที่ออกก็คือ5 4 9นะคะ6 0เข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้เข้านะคะ มาถัดไปอีกหนึ่งรอบนะคะก็เหมือนเดิมนะคะใช้5คูณ4นะคะเดี๋ยวนะมาเทสให้ดูนะคะว่าเข้ายาวๆกี่รอบนะคะพี่ๆก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะเป็น0นะคะที่เรานำไปเล่นนะคะ0ลดลง1นะคะก็คือ9นะคะ เรามาดูรอบที่40นะคะก็คือ6 4 6นะคะ0 1 6 4 6 0 1เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ ถัดไปอีกหนึ่งรอบนะคะเหมือนเดิมนะคะใช้ร้อยบนคูณกับ10บนนะคะ6คูณ4เป็นเท่าไหร่6 4 24นะคะเท่ากับ4นะคะลดไป1แต้มก็คือ3นะคะ3ผลรอบที่41นะคะรอบที่41คือ186นะคะ18612นะคะ18612เข้าไหมรอบนี้ รอบนี้ หลุดนะคะรอบนี้หลุด1รอบนะคะหลุด1รอบ ก็ยังไปต่อได้อยู่นะคะไม่ต้องทบก็ได้นะคะหรือใครอยากได้คืนนะคะแต่เราก็ยังเหลือกำไรอยู่นะคะ อยากได้คืนก็ทบได้นะคะหรือไม่ทบก็ได้แล้วแต่เหมือนเดิมนะคะได้เหมือนกันนะคะ1คูณ8นะคะ1 8เป็น8นะคะ8 8ลบ1นะคะเป็น7นะคะเรามาดูรอบที่42นะคะรอบที่42ผลที่ออกคือ471นะคะ73รอบนี้เป็นไง เด้งเด้งเลยนะคะออกเด้งเด้งเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ทบก็ได้เห็นไหมถ้าเกิดเรากดคูณ2รอบนี้นะคะเราก็ได้เด้งๆนะคะถัดไปนะคะเหมือนเดิมนะ4คูณ7นะคะ4คูณ7เป็น28เราใช้หลักหน่วย8ลบกับ1นะคะเป็น7นะคะรอบที่43ผลที่ออกก็คือ885นะคะ74โอ้โหรอบนี้เป็นยังไง เด้งๆไปเลยนะคะ เด้งๆอีกแล้วเข้า เด้งๆเลยเห็นไหม นะคะถัดไปนะคะก็คือใช้8คูณกับ8นะคะ8คูณ8เป็น64นะคะ64ใช้4นะคะลบ1เหลือ3นะคะเรามาดูรอบที่44นะคะรอบที่44คือ7 2 3 4 7นะคะรอบนี้เป็นยังไงรอบนี้ก็เข้าเด้งๆอีกแล้วโอ้โห สูตรคือเด้งไม่ไหวเลยแม่เนี่ยเราได้ประมาณนี้เราหยุดเล่นได้ก็ได้นะเพราะว่าเราแบบกดคูณ2แล้วได้เด้งๆแบบนี้นะคะเห็นไหมมันก็จะตีเป็น2 4 6 7 8เห็นไหมเราเข้ามาทั้งหมด8รอบแล้วเพราะว่า ได้1รอบถ้าได้เด้งนะคะก็กดคูณ2ใช่ไหมล่ะถัดไปนะคะ ก็ใช้นะคะ7คูณกับ2นะคะ7 2เป็น14นะ14 14ลบ1เป็น3นะคะรอบที่45นะคะ45ผลที่ออกคือ147นะคะ14739นะคะ เข้าหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหรอบนี้เห็นไหม4กับ3เข้าเด้งๆไม่ไหวเลยแม่ ได้ขนาดนี้ก็คือสามารถหยุดเล่นได้เลยนะคะ แต่น้ำก็จะเทสสูตรนะคะเทสสูตรให้ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ มานะคะ1คูณกับ4นะคะ1คูณ4เป็น4นะคะลบกับ ลบ1เป็น3นะคะ4 3อีกแล้วอ่ะมาดูรอบที่46นะคะรอบที่46ผลที่ออกคืออะไร46ผลที่ออกคือ947นะคะ94783โอ้โห รอบนี้ก็เด้งๆไปอีกแล้วแม่ ดูซิเด้งกี่รอบแล้วเนี่ย1 2 3 4 5โอ้โหเป็น10แล้วเนี่ย หยุดพักได้เลยนะ กับสูตรนี้นะคะ แต่น้ำก็ยังจะเทสให้พี่ๆดูต่อนะคะว่ามันยังเดินยาวเดินดีนะคะน้ำเล่นเข้านะคะมันแบ่งก็เลยนำมาแบ่งปันมันเข้าดีจริงๆก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ9436นะคะ36ใช้หลักหน่วยนะคะ6ลบ1เป็น5นะคะ47ผลที่ออกคืออะไร158นะคะ65รอบนี้เป็นไงรอบนี้ก็ออกเด้งๆอีกแล้ว เด้งๆนะคะ และที่สำคัญลากแตกด้วย ลากแตก ดูสิ ออก65ลากแตกจ้า1คูณ5นะคะ1คูณอะไรก็จะเป็นตัวมานะคะลบ5แล้วก็ลบ1ก็เป็น4นะคะ54นะคะที่เราจะนำไปเล่นนะคะรอบที่48นะคะรอบที่48ผลที่ออกคืออะไร499นะคะ62เป็นยังไงรอบนี้หลุดนะคะ หลุดก็ไม่เป็นไรนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราได้เด้งๆมายาวเลยเห็นไหมคะเราได้เด้งๆมายาวเลย ถ้ามันหลุดต่อกันไม่เกิน3รอบก็สามารถเล่นต่อได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ถัดไปนะคะ4คูณ9นะคะ4 9เป็นเท่าไหร่4 9 36นะคะ36นะไป6 5นะคะที่นำไปเล่นนะคะ มาดูรอบ49นะคะ6 9 7นะคะ63นะ6 9 7 6 3เป็นยังไง รอบนี้ก็ออกเด้งๆนะคะ เด้งๆเลย เด้งๆลากแตกเลย6 1 6 2 6 3แล้วแต่เราจะไปเจาะนะคะถัดไปนะคะ6คูณ9นะคะ6คูณ9เป็น54นะ54ใช้4ลบ3นะคะ รอบที่50นะคะ ผลที่ออกคือ0 5 7นะคะ7 4เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ ถัดไปนะคะเทให้ดูจนจบกระดาษแล้วกันเนาะถัดไป0นะคะ0คูณ5นะคะเป็น0นะคะลบ1เป็น9นะคะใช้นะคะเราจะใช้คือ0กับ9นำไปเล่นนะคะผลที่ออกคืออะไรรอบที่51นี้นะคะผลที่ออกคือ0 3 7 5 6เข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้เข้าหรือเปล่าเอ่ย เข้านะคะ0เข้านะวิ่งบนนะคะวิ่งบนเข้านะคะถัดไปนะคะ0คูณ3นะคะเป็น0ลบ1เป็น9นะคะ52รอบที่52คือ403 02รอบนี้เป็นไงโอ้โห เด้งเด้งอีกแล้วแม่ เด้งเด้งอีกแล้วเป็นยังไงกับสูตรนี้เข้าเด้งเด้งอีกแล้วนะคะ ถัดไปนะคะอีกหนึ่งรอบแล้วกันแถมให้อีกหนึ่งรอบนะคะอีกหนึ่งรอบก็คือนะคะ4คูณกับ0ก็เป็น0เหมือนเดิมลบกับ9นะคะ รอบที่53ผลที่ออกคืออะไร069นะคะ60เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้าเด้งๆไปเลยค่ะโอ้โหเข้าทั้งหมดกี่รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เข้า13รอบด้วยกันนะคะและที่สำคัญเด้งออกมาเยอะมากเลยนะคะพี่ๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะกับสูตรนี้นะคะสูตรยี่กรีนะคะสูตรหวยยี่กีนะคะเอาไปเทสเป็นสูตรหวยฮานอยหวยลาวได้หมดนะคะสูตรทุกสูตรไม่มีผิดนะคะพี่ๆนะก็ลองเอาไปเทสใช้ดูนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวน้ำนำสูตรดีๆมาแบ่งปันให้พี่อีกไม่เข้าใจตรงไหนนะคะหรืออยากพูดคุยกับน้ำทักมาพูดคุยกับน้ำได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะ นะสำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วเดี๋ยวจะหาสูตรดีๆเจ๋งๆแบบนี้มาฝากพี่ๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ